สวัสดีครับนานะตกปลาทุกท่านครับวันนี้นาเพชร พรานทางมาอีกแล้ว ครับก็เป็นหัวลากเขียดสด ตัวนี้ครับ นี่ครับหมายก็จะเป็นคลองธรรมชาติครับแบบนี้นี่ครับภาพหมายนะครับ เราจะเริ่มคลองนี้เป็นคลองแรกครับ นะครับ ดูสภาพน้ำใสมากครับ มันจะมีน้ำไหลลงท่อปลาน่าจะมาออกกันอยู่บริเวณ ริมๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับเดี๋ยวเราทำการลอบมันกันเลย เฮ้ยตาม นั่น โอ้โหกัดหัวเถอะวะ ไม้เดียวโดนไม้เดียวโดนเลยเฮ้ย
ดึงลงไปนู่นแล้ว
ดึงลงแล้วครับดึงลงแล้ว วัดก่อนเลย
อืมเออตัวสวยด้วย
โอ้ ใสสวยครับ นี่ หมาเดียวโดนหมาเดียวโดนนะครับ ตามที่บอกเลยครับมุม มันจะเป็นน้ำผ่านท่อครับนี่ครับ หัวลากเขียด สวยสวย อ่า นี่ ครับนี่ครับมุม มุมครับมุมนู้นครับน้ำจะไหลผ่านท่อครับนี่ครับสภาพ ปลาอ้วนมาก ครับควานหาตัวต่อไปกัน เฮ้ยอุ๊บเอา แม่งแรงเถอะวะ เอาแล้วครับโอ้โหแม่งดุชิบหาย ดุจริงๆ
ไม่เคยเจอ
ดุจริงๆ ดุจริงๆ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
ชิบหาย
พาไงของมันวะน่ะ เฮ้ยอ่า ชิบหายแล้ว นี่ ตัวที่สอง ไฟนี้เลย สวยงามครับสวยงาม เงียบเลยครับนานะ นิ่งครับนิ่งตึ๊บเลย เอาแล้ว สายยังวิ่งอยู่ครับสายยังวิ่งอยู่ วัดเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าป่าหญ้านะครับ อือ ว้า ว้า โอ้ ตัวไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ครับ แต่มันเข้าป่าหญ้าครับ นี่ครับ ถือว่าไซส์สวยอยู่ครับนะครับ อืม ตื้อจนได้ครับนะครับ โอเคนะครับ เราจะกลับบ้านนะจิ้มหน่อยครับแวะปะแวะแป๊บนึงครับ โอ้หน้าท่อครับหน้าท่อ หน้าท่อแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ กลับบ้านทั้งทีมีของแถม วิ่งแล้วนะครับวิ่งแล้วนะครับ นี่ เป็นไง สวยงามเสมอครับใสสวยด้วย นี่ก่อนกลับบ้านของแถมครับนี่ สวยงาม โอเคครับ เดี๋ยวปลาเก็บแล้ว ปลาเก็บก่อน
อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวเราหาอะไรใส่กันหาถังกัน
เออ นู่นใส่ถังเลยโอ้โหเยอะเนี่ยกินหมดไหมเนี่ยแลกกันเถอะเออ
เฮ้ยถังหน้าบ้านนี่มา
มา
ถังเมื่อกี้ละหาปลาอยู่เมื่อกี้
เนี่ย เต็มเลยอะไรนี่
มีกระเจี๊ยบ
มีบัว
จ้ากระเจี๊ยบแล้วก็
เตียบ
มะเขือเปราะกับมะเขือ้ยาว
โอ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นกล้วย
จ้า เอาอีกไหมล่ะกล้วยอ่ะ
เออ ไม่เอาแล้ว เออเยอะแยะทีนี้
อุตส่าห์ไปตกมาให้
ให้หมดเลย ได้กินบ่อย อืม